หาถุงก่อน
ฮะหาถุงเอาออกบ่
หาถุงมาใส่ไว้
มาพี่น้องกกราบสวัสดีจ้า มาเลือกแมงเลือกแมงพี่น้องไต่อยู่หน้า ไต่แมงอยู่หน้าพุ่นนะ หลายหลายนี่เป็นแมงกินได้อยู่สองเปอร์เซ็นต์ อีกแปดเปอร์เซ็นต์เก้าเปอร์เซ็นต์เป็นแมงขิว นี่ที่เลือกได้ แม่แมงมันเป็นแมงร่วมพี่น้องแมงตับเต่าแมงอันนี้ล่ะ เดี๋ยวน้องบีไปจูไฟมาเขาก็ เดี๋ยวหมด
เออ
นี่อันใดที่อันอันใดที่ใส่บ่ได้แม่เราก็สิเอาใส่ถุงบ่ เก็บถิ่มเดี๋ยวจูไฟก่อนพี่น้อง
อืม ไก่
ยายมันเดี๋ยวลูก ถ้าทำเป็นยายแม่เราเอาหมดเลยเด้
ไม่ได้
มันขิว
อืมง่ายจริง
ใส่ถุงไว้ไปให้ไก่ อันเขาเลือกแล้วแล้ว หลังจากมันฝนตก ฝนมันเศร้าตกมื้อคืน มื้อวานฝนเอ้ยมื้อ มื้อก่อนฝนตกมื้อวานมันบ่ตกมื้อคืนมาไต่มันก็เลยออก มันบ่มีแมงดาเนาะ มีแมงดาไข่แน่ ข้าจกเขาใส่หัว เอ้าเฮีย จกเขาไปใส่หัวพี่น้อง ที่นู่นแดงหลายอยู่
เปิดเสียงรอเอาตัว
เปิดแม่ลำโพงมันดัง แม่กีซ่อนแม่กีนู่น เอ้ยไอ้ แม่กีหลีด กีซ่อนนั่นมามาเร็วเลย มันเขาเปิดเสียง เดี๋ยวเราเลือกได้ ก็จะประมาณนี้แหละพี่น้อง เอาที่กินได้เห็นบ่ ในอัตราส่วนจากสิบเปอร์เซ็นต์บ่ได้ฮอดครึ่งเลย บ่ได้พอครึ่ง ไก่กับฮ้องประสานกันอยู่ เต็มพื้นขี้ดินดำจึกๆเลย
อืมสิหมุนเข้า
แม่น ซ้ำซ้ำล้อมาหมุนเขาเจ้าของได้เหรอนี่ไต่แม่ง เต็มทั้งสองฝั่งเลย เป็นแมงกินูนหัวแข็งนะพี่น้อง แมงน้ำดำกินูนดำนะ
แมงอันนี้เขาเจ้ากินเด้เขาเจ้าเอิ้นแมงมัน
แมงก้นแดงๆอืม
นี่ เขาเจ้าเอิ้นแมงมัน
อ้อเห็นบ่เคยกิน
ทางอุดรเขาเจ้ากิน
มันเป็นแมงหยังแล้วอู้ตับเต่าหน่อยก็หลายหลาย
แต่ว่าเราบ่เคยกิน
เป็นตาได้ไปยำสมมุติคันมีน้ำเป็นตายำขึ้นอยู่เด้เนาะ หรือมันมาแต่ทางอื่น นี่แหละพี่น้องก็ประมาณนี้บรรยากาศยามมื้อเช้า มาเก็บแมง มาเลือกแมง ไปไว้ทับครัว อันใดกินได้เราก็หยิบออก อันใดกินบ่ได้เราก็เอาถิ่มใส่ถุง ไปไว้ให้ไก่ ไก่มันก็ตอดกินหมดนั่นล่ะ คันเราปล่อยไว้ช้าบ่ได้เดะ นั่งอ้อมเต็มกะละมังเลย ไปไปก่อนพี่น้อง นี่แม่ที่เฮาได้ก็สิประมาณนี้ก็สิได้ถ้วยน้อยพอดีเนาะเอาเจาะ หน่อยๆเข้มๆติ อืมเพื่อตีละครั้งละ สำหรับนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนำพี่น้องเนาะอำลาไปก่อนมื้อนี้ก็กราบสวัสดีจ้า